ตำรวจเรียกให้จอดไม่รู้จอดเรื่องอะไร อยู่ๆก็เรียกให้จอด บอกผมละเมิด รถไม่มีป้ายทะเบียนด้วยรถตำรวจน่ะ
有啊，我们下车去会场。
รถวิ่งไปเมืองทองก็โดนตำรวจเรียกบอกว่าละเมิดถ้าผมถ่ายวิดีโอ เมื่อสักครู่นี้ไม่ทันได้ถ่าย
เอาขี่ให้ผมก่อนนะเดี๋ยวถ่ายรูป
ไม่ได้สิไปเกี่ยวไปข้อหาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวรถไม่ใกล้ของทางด้านซ้าย
ไม่อะไรนะ
เดี๋ยวรถไม่ใกล้ของทางด้านซ้าย
ไม่ใกล้ขอบทางด้านซ้าย
ได้ เอาขี่ไปก่อน
ที่มันบนทางด่วนนะมันไม่ใช่ทางปกติในเมื่อทางด่วนทางซ้ายเขามีรถกีดขวางอยู่
ทางไหนก็เหมือนกัน นี่มาดูนี่มานี่ลงมานี่ลงมานี่มานี่
พี่มีรถกีดขวางอยู่ผมก็ต้องวิ่งขวาแซงขวาก็เป็นเรื่องธรรมดา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลงคุณลงมานี่ลงมานี่นี่มันมีข้อหาอยู่เดี๋ยวที่มาให้ฟังแล้วจะจับคุณละเมิดด้วยถ่ายรูปผม ลงมานี่ลงมานี่เดี๋ยวเจอกันแน่วันนี้เจอกันฉัน โอเคครับ โอเคครับ
อยู่ๆพี่ก็เรียกเรียกเพราะอะไร
ก็คุณทำผิดนะ
คนอื่นเขาก็วิ่งขวากันพี่ไม่เห็นเรียกเลย
ไหนข้อไหนข้อไหนข้อไหนผิด
เดี๋ยวพี่คอยดูสิ
ใครดูอ่ะลงมานี่ลงมาดูกันลงมาดูกันมา
พี่นั่งดูพี่จอดดูเลย
ลงมาดูกัน
ไม่ไป ผมไม่ลงเพราะผมต้องอยู่ประจำรถ
คันไหนผิดอ่ะ คุณบอกคันไหนผิดอ่ะ คุณบอกคันไหนผิดอ่ะ แล้วมาถ่ายรูปเลยถ่ายเลยถ่ายเลยไม่ถ่ายดิ อยู่ในถ่าย
ก็ถ่ายนี่เลยครับ
ก็ถ่ายได้เอามาขี่มาดิ เออ
ผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลยพี่เอาดูใบขับขี่ผมพี่ก็รู้จักชื่อผมสิครับ
อ่ะผมจะบอกคุณเหรอเอานี่ไงในชื่อมันมีอยู่ในใบขับขี่นะ
อ้าวผมพี่ต้อง ไม่พี่ต้องแสดง บัตรให้ผมดูว่าพี่เป็นใคร
แสดงอะไร
ชื่ออะไร
ผมเป็นเจ้าที่ตำรวจ
รถพี่ก็ไม่มีทะเบียนไม่มีป้าย
อ่ะ
ผมจะรู้ไหมว่าพี่รหัสอะไร
รถผมถูกรถชนมาผมมี
พี่รหัสอะไรผมก็ไม่รู้
ประสาน เอา
ธรรมดาตำรวจเขาต้องมีรหัสอยู่ที่หมวกใช่ไหมฮะ
ใช่ผมถูกรถชนมาผมจะบอกคุณได้ไงคุณมาถ่ายรูปผมทำไมเนี่ยคุณเอารถออกเดี๋ยวนี้เลย เอามาขี่มาด้วยลงมานี่
โอ้โหพี่ทำร้ายร่างกายผมขนาดนี้เลยเหรอ
อย่า คุณมาถ่ายรูปผมทำไมคุณเอารถออกเดี๋ยวนี้เลยคุณละเมิดนะ
พี่แขกเขาถ่ายรูปกันข้างในเขาก็ถ่ายนะ
มาถ่ายเรื่องอะไรคุณเอาออกเดี๋ยวนี้เลยคุณลงมานี่ มา
โอ้ย
อย่าใจเย็นๆอย่าทำอย่างนี้ไม่ดี
โอ้โห พี่ทำร้ายร่างกายผมโดยที่
ลงมานี่เลย
ผมไม่ได้ต่อสู้อะไรพี่เลยนะ
คุณมาถ่ายรูปผมทำไม คุณมาถ่ายรูปผมทำไมฮะ
พี่ทำบนนี้เลยเหรอพี่นี่บนรถนะ
ไม่ใช่เลยคุณมาถ่ายรูปผมทำไม
ต่อหน้าแขกด้วยนะแขกต่างชาติ
คุณลงมาเนี่ย
กระชากเสื้อขาดด้วยเลย
คุณลงมานี่เลย คุณมากเกินไปแล้ว
พี่นั่นแหละมากเกินไป
อย่า
พี่ทำอะไรพี่คิดดูสิพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นตำรวจของประชาชนแล้วพี่ทำไมทำกับผมอย่างนี้
แล้วคุณถ่ายรูปผมทำไม
อ้าว ผมต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานสิว่าพี่ทำอะไรผมมั่ง
ผมทำอะไรคุณหรือยัง
นี่ไงเมื่อกี้คุณทำผมนี่ไง
ก็นี่มานี่ลงมานี่ คุณนี่
อย่า
มีหน้าเหรอ
ไม่เอาทำอย่างนี้ไม่งามไม่เอา
คุณถ่ายรูปผมทำไม
ก็พี่ทำอะไรผมล่ะถ้าผมไม่ถ่ายรูปแล้วพี่จะทำผมไหมเนี่ยถ้าพี่ทำแล้วผมไม่มีหลักฐานล่ะ
อ้าว แล้วคุณถ่ายผมทำไม
ถ้าพี่ทำผมแล้วผมไม่
ลองเปิดดูดิเปิดดูดิ เปิดดูดิ คุณหน้ามากเหรอ
พี่อย่าทำอย่างนี้กับผมนะ
แล้วคุณถ่ายรูปผมทำไม
พี่ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรผมนะ
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปผม
อ้าว แล้วพี่ทำอะไรผมเนี่ยเสื้อผมขาดเนี่ย
คุณก็ไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปผม คุณถ่ายรูปผมทำไม
อ้าวแล้วพี่มาเรียกผมทำไม
คุณวิ่งขวาคุณทำผิด
ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณตำรวจใจเย็น
พี่มีหลักฐานไหมอยู่ๆมาบอกให้ผมวิ่งขวา
นี่ไง
ๆคุณตำรวจใจเย็น
ไหนน่ะหลักฐานน่ะ
แล้วคุณถ่ายรูปผมทำไม
ๆนี่แขกผมนั่ง 30 คนใจเย็น
ไหนหลักฐานพี่อะไรหลักฐานพี่เขียนตั้งแต่เมื่อไหร่
คุณถ่ายรูปผมทำไม
ไม่เอาทำอย่างนี้เดี๋ยวไอเขา
คุณถ่ายรูปผมทำไมเอารถไปนี่เลย มา
เอ๊ะพี่
อย่าทำอย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยว
ทำผมอย่างนี้เลยเหรอ
คุณถ่ายรูปผมทำไม
แขกดูนี่
ผมไม่ได้ถ่ายรูปผมถ่ายวิดีโอเลย
แขกที่มายืนรับยืนห
ลงมานี่ลงมานี่
มูหมดเลยไม่เอา
ผมไม่ลง ผมไม่ลง
ไม่เอาพอแล้ว
ผมมีสิทธิ์ ผมเป็นประชาชนผมทำงาน
แล้วคุณมาถ่ายรูปผมทำไม
อ้าวแล้วพี่เรียกผมทำไม
คุณทำผิดผมก็เรียกดิ
ผิดตรงไหน
วิ่งขวาผมว่ากล่าวได้
เอาว่ากล่าวก็ว่ากล่าวสิ
คุณมาถ่ายผมทำไม
ก็ว่ากล่าวก็จบกันไป
คุณมาถ่ายผมทำไม
ผมผลักอะไรคุณคุณเนี่ยมากระชากผมทำไม
คุณมาถ่ายผมทำไม
แล้วถ้าจะให้ผมลบไหม
ลบดิ ลบแล้วเลิกกัน
ถ้าลบแล้วจบไหม
ลบจบ ลบไป ลบแล้วจบ
พี่รับปากนะ
ลบแล้วจบ
รับปากนะว่าจบนะลูกผู้ชายนะ
จบลบชายลงมาเนี่ย
ผมต้องรู้ชื่อพี่ก่อนไม่งั้นผมไม่ลบ
ไม่ลบก็ไม่เป็นไรผมไม่กลัวหรอก
ฮัลโหล
ลบอยู่นี่เลย
ได้ ยัง
ลบอยู่นี่
บนทางหลอนบนทางหลอน
ลบอยู่นี่เลย
ผมต้องรู้ก่อนว่าผมคุยกับใคร
วัดใจอ่ะกินอะไร
คุณมาถ่ายรูปผมทำไมคุณถามคุณมาถ่ายรูปทำไม
บริ แล้วพี่มาทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไงบนรถเนี่ย
กินอะไรคือที่เขาเสียวขาเนี่ย
คุณถ่ายรูปผมทำไมอ่ะ
ฮะ แล้วพี่ทำกับผมทำไมอ่ะ
แล้วคุณถ่ายรูปผมทำไมอ่ะ
แล้วผมไม่ถ่ายแล้วผมจะมีหลักฐานไหมอ่ะว่าพี่ทำผมอ่ะ
เอาคุณดูดิเปิดดูดิ
พี่มีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ผมเปิดล่ะ
ไม่เอา
พี่ยังไม่เปิดเผยชื่อเลยพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่
ยศอะไรผมก็ไม่รู้
พอแล้ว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 ไม่เอาละ
คุณ ลบตรงนี้เลย
คุณลงมาเนี่ย
ผมไม่ลงผมผิดอะไรที่ผมจะต้องลงไป
คุณลงออก คุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปผม
พี่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ได้ยังไงทำไมผมไม่มีสิทธิ์
เรื่องอะไรมาถ่ายรูปไปคุณละเมิด
ละเมิดตรงไหนกฎข้อไหนคุณไปกลางกฎหมายมากับผมคุยกับผมดีกว่าไหม
คุณลงมาเนี่ย
ผมไม่ลงผมผิดอะไรที่ผมจะต้องลงไป
คุณลงออก คุณไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปผม
พี่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ได้ยังไงทำไมผมไม่มีสิทธิ์
เรื่องอะไรมาถ่ายรูปไปคุณละเมิด
ละเมิดตรงไหนกฎข้อไหนคุณไปกลางกฎหมายมากับผมคุยกับผมดีกว่าไหม พี่อายุมากแล้วนะ
อย่า ไม่เอาไม่เอา
คุณเอารูปผมออกอย่างนี้เลย
ทำงานไม่เอา
哎呀呀呀！干嘛呀？
ไม่เอานี่ที่ตำรวจเดี๋ยวแขกแล้วก็ตกใจไม่เอาพี่คุณตำรวจ
ผมไม่ลง
แขกแล้วรวยไวอยู่เนี่ย
ลงมาเลย
ของผมก็เสียหายคุณทำอะไรผมเนี่ย คุณทำของผมเสียหายเดี๋ยวผมจะไปแจ้งที่บก.ผมไปบก.เลย
ข้างล่างมีของหล่นไปข้างล่างไหม
เสื้อก็ขาด ดูเขาทำกันสิ ป้ายชื่อก็หายได้เลือดอีกต่างหาก
他在干嘛呢？